3 อันนี่คือ3 อันนี้ใส่ผูกให้ลูกด้วย
วันไปสิไปทางพุ่นเด้ ไปทางรถด้วยบ้านนะ ทางมันผูก
ผูก3 อันใส่กันเลย
ใส่กันเลยบ่
เออ
ผูกใส่รถนำผูกทั้งคนทั้งรถ
ก็ไม่มีสบายเนี่ย ให้ของให้โศกให้โรคให้ไฟไปใส่เมืองใส่ให้รอดใส่โศก ใส่ใส่ ไปมาสะดวกสบายหายของหายโศกเมื่อบาดเด้อ ขอยามเสาให้ยามมีไกลๆขอยามสวยก็ให้ยับออกบานบอกให้มีตีให้ส่งลงน้ำลองนี้ไปบานมา ดีไม่แห้ง
นี่มาเพิ่นนี่บัดนี้ มีจักเส้นเพิ่นนี่
สาม
สามอยู่บ่พ่อ
สามอยู่ หัวเปลี่ยนกัน เขาคือคนคือนุ่มแท้ เลยเขาคือหมาขาคือหมา เดี๋ยวสี่คน จะมีความสุขความเจริญมีคนมาคนนี้ให้ขอให้โชคให้โรคให้ภัยให้เจริญ สุขีสุขีสุขังหาแต่ทางไหนร่ำรวยเด้อบาด
สาธุ มาป้าผูกให้บัดนี้ ไปเนี่ยน่ะบ่ได้เลยไอ้ดีนี่เนี่ย
กินแต่พอเป็นยาเนาะ กินแต่พอกินพอแซ่บ
มา มา ยังไงมา
แต่งหน้ามันนะ
โอ้ย เขามาหาคนเฒ่าพี่เบิ่ง ยับมาพี้ลูก ยับมาหาแม่ใหญ่พี้
นี่อีกเส้นหนึ่ง
เราไปยากว่ายากเรา
ผู้ได้สามเส้นตัว
สามตัว เอากระจาย เอาหมด
มันได้สามเส้น
เดี๋ยวว่าจ้าเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ จาดำซิงมาแล้วครับ
น้ำไปเพิ่น
สู่ขวัญรถครับมื้อนี้ ไปเฮ็ด เปลี่ยนฝาข้างครับ แล้วก็เฮ็ดพื้นใหม่ เฮ็ดสีใหม่ครับ เจ็บคิง ผู้เฒ่าว่ารถเจ็บคิงก็ต้องสู่ขวัญว่าซั่น เลยได้เฮ็ดครับ
เด้อบาดเด้อ คำคุณหมุนขึ้นในบ้านไปไสมาไสให้ปลอดภัยไกลพ้น ต้นพระวิ่งอย่าวิ่งเวียนแสนปีเด้อบาดเด้
คันนี้เฮ็ดสีใหม่ครับเฮ็ดสีใหม่เฮ็ด
ออุบัติเหตุไปต้อง
ขางใหม่ ผู้เฒ่าว่ารถเพิ่นเจ็บเนื้อเจ็บคิงก็ต้องสู่ขวัญเอิ้นขวัญเพิ่นกลับมาว่าซั่น
แห้งนะ เจริญเจริญเด้อบาดเด้อ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาผู
ปลอดภัยไกลพ้น
กฝ้ายให้ครับผูกข้อต่อแขนใหม่ ฤกษ์งามยามดีครับมื้อนี้ ผูกใส่กันเลยทั้งสองว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
เสือดูตานี่แหละ
แต่พ่อกำลัง ผูกข้อให้ครับ ถามว่ายากบาดนี้
ท่านขอเด้อแม่เฮา วันเกิดก็วันเกิดมาลูกละ ไปนำรถนำลาไปดีๆมีแฮงเด้อลูกหลาน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าสู้ พวกเอาลูกค้ามาได้หลาย
เออ มันเกิดกับมันเกิดตัว
วันเกิดก็วันเกิดก็ตัว
เออ ดีไม่แห้ง ปีใหม่
วันเกิดก็พอดีกันกับมื้อวันพอเฮาเฮ็ดรถตัว
ปีใหม่ก็มาเด้อ
ให้น้องชายครับให้ครับคันนี้
ดังๆด้วย
ไปสายรองนะครับนี่
เอาพ่อใหญ่เฮ็ดให้ลูกแน่นี่
ส่วนเราก็อยู่บ้านคือเก่า
วันเกิดเพิ่น พอดีเลยพอดีเลยพอดีกัน
อันนี้เฮ็ดใหม่ครับสีใหม่สาดใหม่สาดใหม่เบิดคันละคันนี้ รถดำกับสาดคือกันครับแต่ว่า สาดโดนแล้วครับพอดีผมไปต่อลาวมาว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ก็เลยเอาเพิ่นว่าเฮ็ดใส่กันเลย อะไรเท่านี้ผูกบ่
รถ
ผูกเลยครับผูกเลย ผูกใส่กับผูก
ถูกใช้ละถูก
ผูกข้างในดิผูกข้างหน้ารถพุ่น
ข้างหน้ารถ
นี่ก็ได้มานี่มันสิบอกเบิ่ง
กินถึง
เบิ่งมานี่มานี่ผูกนี่ นี่ผูกใส่นี่
มาฮอดแล้วให้เจ้าอยู่
นี่ผูกใส่มือหัวนี่ก็ได้นี่ผูกใส่นี่ก็ได้ยังบ่ได้ยากเปิดออก
เป็นมันบ่แข็งแรงขาบ่เกิงนี่ล่ะ
บ่ถึง
โอ้ยคนปานนั้นลูก
เอ้ยคนย่างไปดูประจาน
ถึงบ่ ถึงอยู่ดอก
นั่นแนวนี้ดอก ไปหันไปกระทรวงแนวนั้นแนวนี้ก็สิจักเด้
ทำอีคูนเอ้ย จับหน้าคูนดังเด้อ
ใส่ละปีบแต่งมาเขาออกมาเด้อ
เอาพอเมื่อรถดอก
เนี่ย
ย่างดอก
ว่าอยากจะได้นั่งปั่นซะก่อน
สก่อนจะคำสองคำ
ได้ไปเฮ็ดเนี่ย
อืม
ขั้นนั้นบาด
ข้านั่นกับผูกมาด้วยกันก็ได้ มันจะเปิดให้ ผูกใส่กันเลย เก็บไฟนะครับ
ขึ้นไปบ่ได้หรอก เด้อขันคูณเลย กับนาคูณดังเด้อบาน ไปทางใดก็ ของงามๆสิพบผ่านอันใดเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยแล้วหาเงินหาทองเนาะ
มันด้วยด้วยปีใหม่มาเดี๋ยวหาเงินหาครับมันคล่อง
อืม ดีแล้วตัว โก้ปันหานแล้วตัวบาด พุดเก็บไฟดิล่ะพุด
มันยังนั่งเต็ง
บ่ ย่างได้บ่ล่ะ พ่อจอยพ่อจอยกินข้าวกันนะครับ แจ้งพ่อเขาเข้ามาล่ะพ่อใหญ่กุยกับเมื่อดิ นั่งกินก่อนกินก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ใส่ล่ะพ่อจอยไปใส่ล่ะ
โอ้ยเท่หลายโพดแล้วเนี่ยมันเป็นถุงไผถุงมัน
ถ้าพอกำลังผูกให้ครับ <coughs> บ่สวงใจว่าซั่น ฮะ โศกมานโศกมานร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ้านนี้เด้อหาเงินหาทองเด้อลูกเอ้ย เอาพบพ้อคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งนำแหน่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ